โดนเหยียบนะครับ
โดนเหยียบแล้วครับ
นอนเหยียบเลยเนาะ
มันชอบใจเนาะ
มอนถูกใจ ไดมอนถูกใจ เอาวิ่งแล้ววิ่งแล้ว ถอดชุดแล้วนะคะตอนนี้ ใส่ชุดเล่นแรงไม่ได้ เดี๋ยวชุดพังโอ๊ยโอ๊ยล้มล้มลูกล้มล้มมาทางนี้มาทางนี้ ทะเลาะกับโจโจ้แล้วจะทะเลาะกับโจโจ้แล้วมาอุ้ยอุ้ยเอาอะไรมาวางบนหัวหนูอะ เอาอะไรมาวางบนม่อนม่อนมาแล้วม่อนม่อนมาแล้ว
มองไม่ทันมองไม่ทันเมื่อกี้มองไม่ทัน
มองไม่ทัน มองไม่ทันเนาะ ไดมอนด์บอกมองไม่ทันมองไม่ทัน
ตายแล้วล่ะ
โอ้โหตัวป่วนค่ะแม่ พี่ๆมีตัวป่วนให้แกล้งแล้วนะคะตอนนี้
รวดแรงวิ่งออกมา ทำไมทุก
อยากเล่นกับพี่เสียมั่ง เล่นกับพี่เสียมั่ง
ตอนไหนพอใจออกมาใช่ไหม เอามันเอาไปไว้ใช่ไหม เอาวุ่นวายเลยทีนี้ ทุกของพังเลย ใช่ ทุกพังเลย
จะงับขาพี่เวียอย่างเดียวเลย
ใช่พังหมดเลยเอาไปขี้
ขาล้างแล้วขาล้างแล้วดูขาเขา
พังกว่านี้
ยื่นยื่นยื่น
โอ้ ทำไมต้อง เวีย
ขาหลังด้วย
ตรงนั้นน่ะ
เอาลงมาเลย มาแล้วมันมาเล่นกับเองแล้ว
มันชนน้ำมันเดี๋ยวมันชนน้ำมัน
มาแล้วมาแล้ว เล่นกับพี่เวียแล้ว ดูท่ายืนเขาก่อน ท่ายืนเขาสุดยอด
นี่คือการยืน
ไปซื้อ
นี่คือการยืน
การฟัน
กัดมือพี่เวียเหรอ ไดมอนด์เล่นกับน้องวะ
โอ้
กอดน้องสิกอดน้องงามตาสิ
ตัวที่มันเกิดมาไม่ได้
กอดน้องงามตาสิ
โอ้ถัดออกตัวข้างบนเลย
พี่เสียเขากอดทุกวันเลยไดมอนด์นะมากอดหน่อย
ไปก่อนแล้วตัวนึง
พี่กอดแล้วตัวหนึ่ง อร่อยด้วย นี่บดให้กิน
คนได้ไปขี้แน่นอน ไปหาตูด
มานอนเร็ว
อะไร ฮะ
กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านไม่เรียกกลับบ้าน
เองได้บ้านใหม่แล้วไปบ้านใหม่ไป
ได้บ้านใหม่ดี
ไม่
บ้านนี้ยกให้พี่นินบ่
รู้
บ้านใหญ่นี้ยกให้ใครให้พี่นิน
ไม่รู้เลย
ให้พี่นินเลยพี่นินเขาเอาแล้วเขาไม่ให้ไดมอนด์แล้ว เตะขาหลังเตะขาหลัง เอ้ยขาหลังเขาน่ะ ขาหลังเขาเร็วมาก
มานี่
เอาวิ่งวิ่งเตะบอลกับพี่เสียเร็วเตะบอลกับพี่เสียเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว ขาหลังเร็วมาก ขาหลังเขาแบบอย่างไวอ่ะ อย่างไวอ่ะนวดให้พี่เวียบ่นวดให้พี่เวียหน่อย
ไม่ได้นวดแล้วนี่
ไม่ได้นวดแล้วโอ้ขาหลัง ไอ้ โอ้ยายจอยขาหลังทำไมเร็วแท้ เอ้ยโนทับแล้ว หงายท้อง
แบงเงิน ไม่อยากโดนไม่อยากโดนไม่อยากโดนไม่อยากไม่อยากไม่
ไม่อยากโดนไดมอนด์บอกว่าไม่อยากโดนเอางามตาว่าไง งามตาว่าไง งามตาว่าไง มาแล้วมาแล้วมาแล้วงามตาว่าไง ไดมอนด์งามตาตกใจเสียงไดมอนด์อ่ะ
เสียงดังนะ
เสียงดังไง
อย่าเสียงดัง
เอาไดมอนด์ไดมอนด์เล่นกับน้องอ่ะ ทับพี่เวียแล้ว
ส่งไปให้
ส่งไปให้
ส่งไปให้ไม่ทัน
ไดมอนด์บอก ส่งไปให้เอาแล้วมอนเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว นั่งทับแล้ว
โอ้
โอ้ยโอ้ย
มัดสูงๆบนนี่มัดให้มันได้ มันวิ่งชนเลย
วิ่งชนเหมือนนักมวยบ่ เหมือนนักมวยใช่ไหม
มันปั้ม
เหมือนนักมวยปั้ม เอาไดมอนด์เอาไดมอนด์เอา เหมือนมวยปั้มเหมือนมวยปั้มเอ้ยเอ้ย
หนึ่งแตกหนึ่งครับ ไม่ปั้มแตกหนึ่งกูตี
เอา เออเออเออ ดูขาเขาแบบเตะตลอดนะขาหลังเขาอะ
โดนหน้าหนึ่งที โดนสองหน้าหนึ่งทีแตก ไปหนึ่งที
เออ เออไดมอนด์ไดมอนด์ไดมอนด์
<laughs> ดูมันวิ่งออกมา เจ็บเลยเนาะ
เป็นไงโดนน้องงามตาไล่บ่
ใช่
เออน้องงามตาไล่
ไม้ขาอะไรเมื่อกี้โดนไม้ขา
เหรอ
ไม้ถูกขาเลยนี่
เลยไม้ถูกขาเลยนี่ งามตาไล่พี่มนต์เนาะเออ งามตาบอกว่าพี่ม่อนกระดูกคนละเบอร์กับหนูเลย ใช่ไหม
ใช่
เออ
เอาอีกแล้ว
เออ เออเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
หน้าที่ถูกรัก
นาทีระทึกบ่ม่อน
เจ็บไหม
เจ็บไหม
หมาชีไหม
เออ
พอแล้วมัน
ถูกไหม
มาแล้วมาแล้วเดมอนมาอีกแล้วม่อน มาแล้วมาแบบ
รอบนี้ไม่แฟร์
รอบนี้ไม่แฟร์ คืออะไรไม่แฟร์
อยู่ไหนลูก เอาไม่ทันหรอก หลบได้ก่อนใครหลบได้ก่อนคนนั้นเป็นคนชนะ ด้วย
<laughs> พี่เสียแกล้งพี่เสียแกล้ง ไม่เหงา
แต่มันไม่แข็งแรง
จะได้แข็งแรง
ดูมันจะหัก
รอบนี้ไม่มีไฟไหนชนเลย
โอ้มันขี้ดื้อ
ไม่มีไฟไหนโดนชนเลย
เฮ้ยเราบุกสู้กันเลย
รอบสองโดนหัวใครชนะ กลายเป็นรอบสาม รอบสามแล้ว จบ แต่จะไม่เจ็บนะรอบนี้
เฮ้ย
ปวดเสียง
อยากเล่นกับพี่เสียบ้างอ้อนพี่เสียบ้าง อ้อนพี่เสียแล้ว เหยียบขาพี่เบียร์ <laughs> เหยียบขาพี่เบียร์แล้ว มีพี่เยอะมีพี่เยอะมีพี่เยอะไม่รู้จะเล่นกับใครดี
นี่แหละ
เล่นกับใครดีตัดสินใจยังไม่ได้เลยจะเล่นกับใครดีเนาะ
เก็บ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 
อย่าเล่นกับเขาเลย
เออดูขาหลังดูขาหลังเตะ
ไม่อยาก
ขาหลังเตะบอล
อย่าโดนเลย ไม่รู้ เลือกพี่เวีย
เหยียบขาพี่เวียแล้วอ้าย
น้องดู
ล้มล้มล้ม ล้มแล้วล้มแล้ว
พี่เวียแตกไปหนึ่งครับ
พี่เวียแตกไป
ไปถึงเท้าขาดนะ แตกไป5นะครับ โอ้แตกทุกล่างนี่ พี่เวียสู้กับน้อง
พี่เวียสู้กับน้อง
แต่คนที่เสียเปรียบที่สุดเลยคือน้อง
<laughs> หางชี้กลับไปหาแม่เลย <laughs> พี่เวียเอาเสียงคูเนอะ สงสัยตกใจเสียงคูบ่ งามตาตกใจเสียงคู
ไม่ไม่ใช่เสียงครู
เสียงอะไร
เสียงมิว
เสียงแมว
เสียงมิว
ไม่ใช่พี่เวียแหละ
เสียงอะไรนะม่อน
เสียงแมวกับพี่เวีย
เสียงอะไรนะ
เสียงมิวสิ
อี <laughs> เลยม่อน เอาม่อนม่อนไปแล้วม่อน
โอ้ยมดกัดว่ะ
แบบ
ม่อนไปแล้ว เออเออเออ
เรียกโบ
มดกัดแน่นอนเลย
ฮะ มดแต่
ไอ้ตรงเลย
อยู่ไหน
นี่ เต็มเลย
ไม่วาดห่วงลูกแล้ว ไม่วาดจับลูกไว้แล้วนั้น
ไปเดี๋ยวไป
ลืมแล้ว
เปี้ยง
เห็นลิ้นไหมเห็นลิ้นไหมฮะ
อะไร ให้ไปก่อนเลยเดี๋ยวหนูตามไป
เออ
เดี๋ยวหนูให้คนไปส่งมีคนไปส่งหนูอยู่
ใครจะไปส่งหนู เอา เอา เอาเอาดูขาหลัง ดูขาหลัง เออ เออ ขาหลังเก่งแล้ว ขาหลังเริ่มเก่งแล้ว เริ่มเก่งแล้ว
แทงแทง แทง ข้างแทงให้เตะ
<laughs> เอาขาหลังเตะหน้าพี่เวียด้วย โอ้ สุดยอดเลย งามตา แก้วมาก เออ นอนทับแล้ว เฮ้ยภาพนี้น่ารักอะ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะคะ ฝากกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปและไลฟ์ใหม่ๆของน้องงามตาและก็ครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ
มวยปั้มอีกหนึ่ง